ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ พ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของยายนงต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ กับของยายนงงวดที่ผ่านมา <coughs> บ่ได้ลงนะพี่น้องเด้อเพิ่นบ่ได้ส่งมาให้ นะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ก็พ่อแต้มพามาตาม เนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่18ธันวาคม67ลาวพัฒนาออก 923 741ครับเลขล่างก็ออก37เนาะพี่น้องเนาะ ครับบ่ได้เบิ่งตัวอย่างบ่มีตัวอย่างเบิ่งนะพี่น้องเด้อของยายนงงวดที่ผ่านมา พอบ่ได้ลงนะพี่น้องเนาะ ครับก็บ่เป็นหยังมื้อนี้พ่อแต้มพามา ติดตามต่อ ครับเลขก็สิหลายหางแด่แต่ว่าก็มีเน้นมีหยังให้อยู่พี่น้อง ครับเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันนะพี่น้องเนาะ วันศุกร์ ครับลาวพัฒนาแม่ยายนงเนาะพี่น้อง ครับเลขติดพี่น้องมีเลขติดบนล่างนะพี่น้องเด้อวันไหนมานะครับ ครับเลขติดบนล่าง 943พี่น้อง ครับจับคู่ก็จะมีอยู่9ชุด9หางนะพี่น้องเด้อ29 69 39นะครับ38 36 26นะครับ47 84 64นะครับ เดี๋ยวลงตัวนี้มันแล้วก่อนพี่น้อง กันเบิ้ลได้พี่น้องเด้อ ครับกันเบิ้ลกันเป่า 44พี่น้อง ครับพอดี10หางพอดี ครับส่วนตัวเน้นพี่น้อง 29 36 47ครับเน้น4หางพี่น้อง ครับ มักชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืม กลับตัวไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ คอยเข้าคอยแตกเด้อปังๆเนาะพี่น้องเนาะจะได้สุกๆมันๆกันนะครับ ครับวันศุกร์ที่ 20 ธันวาคม 2567เนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาแม่ยายนง เลขติดบนล่าง 943 ครับจับคู่ให้ 29 69 39 38 36 26 47 84 64 กันเบิ้ล44เนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อแม่ยายนงเนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน อ้าวชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าคอยให้แตกปังๆครับพี่น้อง FC ก็จะได้สุกๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแลเนาะครับเนาะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี่ขอ FC ทุกคนสุกๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม